ครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของพ่อดอนระยองเนาะพี่เด้อพี่น้องเด้อ เอางวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงเด้อพี่น้องบ่พ่อเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ ครับเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขพ่อเพิ่นบ่หลายหางพี่น้องเน้น นะครับ ครับวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกธันวาคมสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง เจ็ดหกสามแปดเก้าห้า ครับเลขล่างก็ออกห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนเลขหน้าเลขหยังก็เบิ่งไว้ได้พี่น้องเด้อหน้าครั้งที่หนึ่งก็สี่สามหนึ่ง หน้าครั้งที่สอง หนึ่งเจ็ดหก ท้ายครั้งที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ท้ายครั้งที่สองสี่สี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะเตรียมพามาตามเมืองน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยพ่อดอนระยองนะครับ สองมกราคม โอ้ หกเก้าได้อพี่น้องเด้อ ครับ ลืมเขียนหกแปด <laughs> เอา ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทย
บ่งั้นยังยังดี จะกินหยัง เบิดแล้วบานขนมเออเฮ็ดคักเลยนะ เออเออ เต็มขา
ครับ พ่อดอนระยอง
อืม
ครับบนล่างวิ่ง หกตัวเดียวนะครับ หกตัวเดียวแขนแขนนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง จับคู่เด่น หกสอง หกเก้า หกหกนะครับสามหาง เอามักเตยกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อเลขสามหาง นะครับ
มันนอนหลายมันนอนมันนอน กินอิ่มแล้วมันนอน
เป่าหกหก เลขสามตัวหกหกเก้าพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือพ่อเพิ่นโทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ รัฐบาลไทยนะพี่น้องพ่อแต้มเขียนไทยไว้หกบนล่าง ครับก็มีหกสองหกหกหกเก้า เลขสามตัวกับหกหกเก้าแค่นี้นะพี่น้อง บ่ได้หลายหางนะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็สิเน้นๆก็สิเป็นหกเก้านี่ละพี่น้องเพราะว่าเลขสามตัว หกหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาขอให้โศกๆมันๆขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีเงิน ครับเที่ยวปีใหม่นะพี่น้องเนาะ ครับสองมกราคมสองห้าหกเก้ารัฐบาลไทยพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งหกตัวเดียวเนาะพี่น้อง ครับจับคู่เด่นหกสองหกเก้าหกหก ครับเลขสามตัวกะหกหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลข แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันหน้ากาม ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำหน้าคาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม